สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม aofexe กับช่อง โอ ติ Channel นะครับผม วันนี้เนี่ยมาในเชิงสาระวิชาการนิดนึงนะครับผมสำหรับสายงานทางด้าน gis หรือภูมิสารสนเทศศาสตร์ที่ทำแผนที่หรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเชิงพื้นที่เนี่ยครับผมวันนี้ผมมีวิธีการวิธีการหนึ่งมานำเสนอนะครับผมก็เป็นวิธีการลบ feature ต่างๆ ทีละมากๆนะครับผมได้อย่างรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวกันนะครับผม feature ต่างๆ เช่น point line polygon นะครับผม พวกนี้สามารถลบได้อย่างรวดเร็ว นอกจากการไปใช้ใน ArcGIS หรือ Qgis นะผมเข้าไป select by attribute แล้วก็ลบ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะช้านิดนึง หรือถ้าลบทีละจำนวนมากๆเนี่ยอาจจะค้างนะครับผม วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมจะสอนนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย อันดับอื่นเปิดโปรแกรม Qgis ขึ้นมา น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมในสายงานนี้ อ่า จากนั้นเนี่ย เอา feature ที่เราต้องการที่จะลบมันเนี่ยเข้ามาเลยนะครับผม อ่า กรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นข้อมูลจุดความร้อนของดาวเทียมโมดิตนะครับผม อ่า มีจุดความร้อนเพียบเลย เป็นกี่ field เนี่ย เขาเป็น attribute ดูสิ อ่า มีเป็นหมื่น field เลย หมื่นกว่า field เลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมจะลบจุดความร้อนในหมื่นหนึ่งหมื่นกว่า field เนี่ย ลบออกบางอันที่ผมไม่ต้องการนะครับผม เช่น อ่า ตรงนี้ผมเลือกลบตามค่า confidence นะครับผม ค่า confidence คือค่าความเชื่อถือค่าความเชื่อมั่น ว่าไอ้เจ้าดาวเทียมโมดิตเนี่ยมันเก็บจุดความร้อนมาเนี่ย อ่า มันต้องมีค่าความเชื่อมั่นว่าอุปกรณ์ที่มันเก็บเนี่ย มีความเชื่อมั่นขนาดไหน เช่น เออ มัน detect จุดความร้อนแล้วเนี่ย มันบอกว่า อืม จุดนี้ฉันไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ เอาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่า อุ้ย จุดนี้ฉันมั่นใจเลยเป็นการเผาแน่นอน เอาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อะไรอย่างเงี้ยครับผม จุดที่ไม่ค่อยมั่นใจได้แก่จุดอะไรบ้าง เช่น ความร้อนจากหลังคาสังกะสี อ่า พื้นปูนสนามบิน อะไรอย่างเงี้ยครับ พื้นปูนนะ เออ พูดไม่ชัด พื้นปูนสนามบินเงี้ยมันแผ่รังสีความร้อนออกมาเนี่ย ดาวเทียมโมดิตมันเห็นมันก็คิดว่า เอ้ย นี่มันเป็นจุดความร้อนนะ เราต้องเก็บไว้ โอเค พอมันเก็บไว้มันก็จะกลายเป็นจุดพวกนี้ครับผมที่มันพบเจอ แต่มันจะมีค่าความเชื่อมั่นอยู่ อ่า พวกความเชื่อมั่นพวกนี้มันก็จะบอกว่า ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ามันใช่การเผาจริงๆหรือเปล่า มันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะ เพราะความร้อนมันมาแบบน้อยๆอ่ะ มันมาไม่มากอ่ะ แล้วมาไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะให้ค่า confidence ต่ำๆไว้นะครับผม ส่วนจุดไหนที่มันมั่นใจว่า เอ้ย เนี่ย ไฟเผาแน่นอน เกิดจากการเผาแน่นอน มันก็จะให้ค่า confidence เยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเลือกเอาเฉพาะค่าที่มันแน่นอนนะครับผม หรือค่าที่มี confidence ที่มีค่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม ส่วนน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ยผมจะลบทิ้งให้หมดเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับผม เราไปประยุกต์ใช้กับ point line polygon ได้ตามสบายใจเลย ขั้นตอนที่สอง อ่า เปิด feature ของเราขึ้นมาแล้วไปที่ console Python นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะ โอเค เดี๋ยวพักครู่นะ โอเค มาที่ตรงนี้ครับผม Show Editor อ่าเราจะ coding กันนิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะ เหมือนเดิมครับ ผมจะก๊อป code ไปไว้ใน description ให้ คุณผู้ชมก็แค่เอา เปิดดูคลิปผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ แล้วก็ก๊อปคลิปเนี่ยมาใส่ในหน้าคอนโซล Python ของท่าน โดยที่เปิดอ่าซ้ายมือตรง layer นี้เปิด feature ที่ท่านต้องการลบไว้นะครับผม แล้วก็กด run โปรแกรมได้เลย กด run code ได้เลย เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยๆตามต้องการนะครับผม โอเค เรามาเริ่มมาเลย ผมเขียน code ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป โอเค อธิบาย code แล้วกัน อ่า code นี้คืออะไร อันดับแรกบรรทัดแรกเลยผมประกาศ layer เท่ากับ ifex active layer ตัวนี้ก็หมายความว่าประกาศตัวแปรชื่อ layer ให้เท่ากับอะไรก็ตามที่มันเปิดใช้งานอยู่ในหน้า layer ก็คือ active layer อ่านี่คือหน้า layer นะ เห็นไหมซ้ายมือผมตรงนี้คือหน้า layer อะไรก็ตามที่มันเปิดใช้งานอยู่เนี่ย ในเนี้ยในหน้า layer เนี่ย ให้มันเรียกมาแล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปรคำว่า layer นะครับผม จากนั้นบรรทัดนี้ให้มันทำการแก้ไขนะครับผมหรือ edit เจ้า layer ก็คือ edit ไอ้เจ้าเนี่ยแหละเนี่ยตัวข้อมูลจุดความร้อนของผมเนี่ยทำยังไง โดยการเรียกใช้ library ตัวหนึ่งนะผมของ Qgis ที่มันสร้างขึ้นมานะ เราเป็น user นะผมเราเป็นผู้ใช้เราก็เรียกใช้ตามมัน request ก็คือเราต้องการที่จะป้อนคำสั่งอะไรบางอย่างให้มันนะครับผมพิมพ์ตามเลยก๊อปไปเลย qgis feature request นะผม dot set filter expression นะผม ก็คือเราจะลบตาม field นะผม field อะไรบ้างที่เราจะลบ กรณีนี้เนี่ยผมเลือก field confidence นะอ่า field confidence ไอ้เจ้า field confidence นี่นะครับผมอ่าก็คือตรงนี้ โดยให้ select ค่าที่มีค่าต่ำกว่า ห้าสิบ เออ มันก็จะไปเลือก field ที่มีค่าต่ำกว่า ห้าสิบ เลือกทีละตัวนะ ไม่ใช่เลือกอะไรที่ต่ำกว่า ห้าสิบ มีทั้งหมด แปดพัน ตัว มันก็เลือก แปดพัน ตัว ไม่ใช่นะ มันเลือกทีละตัว อันนี้มันก็จะไปพอมัน run ไปเจอบรรทัดแรก เอ้ยนี่น้อยกว่า ห้าสิบ มันก็ทำการเลือกไว้นะครับผม อ่า จากนั้น ตรงนี้ก็คือ loop for loop for ตรงนี้ประกาศมา ก็คือเอาไอ้เจ้าทั้งหมดเนี่ยคำสั่งด้านบนเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในฟังก์ชัน f เข้ามาเก็บไว้ในตัว f ตัวเดียว แล้วให้มันทำการ run run ก็คือมันก็จะไป select ไอ้เจ้าอะไรก็ตามที่มีค่าน้อยกว่า ห้าสิบ ในช่อง confidence เนี่ย อ่า แล้วมันก็จะ print fid ก็คือ print ให้ดูว่า ก็คือโชว์ print นี่ก็คือโชว์ โชว์ผลลัพธ์ให้ดู มันจะไปโชว์ผลลัพธ์ตรงด้านซ้ายเนี่ยคอนโซลฝั่งซ้ายเนี่ย ให้ดูว่า เอ้ย มี field ที่นี้บ้างนะ ที่มันเจอน้อยกว่า ห้าสิบ พอมันเจอแล้วเนี่ยให้ทำไงต่อมาบรรทัดนี้เลยครับ layer dot delete นะผมคือ พอเจอ field ที่มันน้อยกว่า ห้าสิบ แล้วเนี่ยให้ทำการลบไปเลย อ่า เสร็จแล้วมันก็จะวนกลับไป select ใหม่นะครับ เพราะมันคือ loop for นะครับผมมันทำการวนวนกลับไป ตื้อตื้อไป search หาดูใน attribute เราอ่ามันเจออีกแล้วน้อยกว่า ห้าสิบ นะครับผมเจอ field ที่น้อยกว่า ห้าสิบ อีกแล้ว มันก็ลงมาบรรทัดนี้ก็ลบทิ้งอีก เสร็จแล้วมันก็จะวนกลับขึ้นไปหาอีกอ่าเจออีกแล้วน้อยกว่า ห้าสิบ แล้วมันก็จะมาลบอย่างนี้ครับก็จะวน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 ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะวนกลับไปแล้วมันเอ้ยหมดแล้ววะไม่มีอยู่ละ field ที่น้อยกว่า ห้าสิบ มันก็จะลงมาทำงานบรรทัดนี้นะครับผมบอก print finish ให้เราเออมันหมดแล้วนะกดให้มันปริ้นคำว่าเสร็จเรียบร้อยให้เรานะครับผม โอเค มันทำงานยังไงเราไปดูกันก๊อปไปเลยนะผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยละ ปิด attribute ก่อนอ่ามานี้ ให้เรากดนี่นะไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย editor เนี่ยขึ้นมาในหน้า console Python แล้วกดวางไปเลย ผมก๊อปไว้ใน description เรียบร้อยละเราลอง enter ดูผลลัพธ์มันจะโชว์ทางด้านคอนโซลด้านซ้ายนี้นะครับผมปึ๊บอ้าว ไม่ใช่ enter นะ <laughs> ลืมไปมันต้องกด run script โอเคแม่งไม่ได้พลาดเลย กด run script นะผมปึ๊บอ่ามันก็จะปุ๊บโอ้ยเจอ field นี้ field นี้ field นี้เต็มเลย field นี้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 เลือกลบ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 ลบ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 อ่าปึ๊บเอ้ยหมดแล้วอ่ะ ไม่เจอ field ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วก็ปริ้นคำว่า finish ขึ้นมาให้ดูนะผม อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนะผม ผมปรากฏว่าจากหมื่นกว่า field เมื่อกี้เนี่ยหมื่นกว่า field เมื่อกี้เนี่ยเหลืออยู่ เก้าพันแปด อ่า ก็คือมี field ที่เป็นน้อยกว่า ห้าสิบ ประมาณเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มีหมื่นกว่าประมาณ สามพัน นะ เออ ประมาณนั้นนะครับผม อันนี้มันก็จะบอกว่ามี field ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่เป็นน้อยกว่า ห้าสิบ field นี้ หนึ่งหมื่น น้อยกว่า ห้าสิบ เรื่อยๆเลยนี่ โอ้โห เยอะมากเลยนะ ถ้าไป select ลบนี่ก็คือจะอาจจะค้างหรือนานหน่อยนะ ถ้าวิธีนี้ก็อาจจะไวนะผม ไวแน่นอนนะ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก๊อปสคริปต์จากใต้ description ผมมาใส่ไว้ใน control Python เสร็จแล้วก็เปิด อ่า ไอ้เจ้า field ที่ต้อง เอ่อ feature ที่ต้องการจะลบมาเนี่ย มาใส่ไว้ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับผมนี่ ง่ายๆเลย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือชื่อ field ชื่อ field ในใน attribute ของเราอะและให้มันเลือกใส่เครื่องหมายให้มันว่าให้เลือกเอาเฉพาะไอ้ที่ต้องการจะลบอะอย่างเช่น เราต้องการจะลบ แปดสิบ น้อยกว่า แปดสิบ เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยตรงนี้แล้วก็ แปดสิบ ไปเลย อ่า เข้าใจไหม หรือเท่ากับ ถ้าเราใส่เป็นเครื่องหมายเท่ากับมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะลบอะไรก็ตามที่มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ทิ้ง เออ ลองเข้าใจไหม ไปประยุกต์ใช้กับพวก อ่า point line ก็ได้นะครับผม อะไรที่มันมีค่าเท่ากับน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย มันจะลบทิ้งหมดเลย หรือจะเป็นตัวอื่น เป็น text ก็ได้นะ ลองเป็น text หรือว่า หากว่าอะไรก็ตามที่มันน้อยกว่าเท่ากับ n เนี่ย อาจจะลบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย หรือถ้าเป็น text ไม่ได้เราก็ใส่เป็นตัวเลข เราสร้าง field ใหม่ให้กับ attribute เราให้เป็น หนึ่ง กับ สอง อะไรเงี้ย แล้วเราก็ให้มันเท่ากับ หนึ่ง ตรงนี้เท่ากับ หนึ่ง อะไรก็ตามที่เป็น หนึ่ง มันจะลบทิ้งให้หมดเลย เออ พอ พอ พอคิดออกไหมอ่า ไปต่อยอดได้นะครับผม คราวนี้ก็ เป็นการลบ feature ง่ายๆนะครับผมใน คอนโซล Python เขียน code ไม่กี่บรรทัดนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม รอบหน้าเนี่ยผมมีอะไรมานำเสนออีกเนี่ย เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจในการทำให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้เนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษผิดไปหรืออ่า อธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็อภัยให้ผมด้วยละกันนะครับผมก็มือใหม่นะครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ มีความสุขกับการทำงานครับผม